ปอตอท้องห้อง
ท้องห่วงหิวข้าวฮ้องโจกๆแล้วพี่น้อง
เอา
ครับ ตักแดงๆพี่น้องคนให้เข้ากันครับ
ว้าบให้มันเข้าไปทั้งในตัว
ลาด
บักหอย
งานครับ
บักหอยเลียโอ้บ่แม่น
หอยเชอรี่ หอยเชอรี่หอยขมครับนี่ พี่น้องเป็นตาแซ่บคัก ตามันยิ้มครับเดี๋ยวมันจะเป็นจังซี่พี่น้อง มันจะเป็นโกนๆสิเอาหัวมันยิ้มนะ
โอ้แซ่บจนลืมเว้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกับ อ้ายหนุ่มโคกลานครับ มาค่ำๆมืดๆพี่น้องกับอ้ายแคทอ้ายไส้เฮานี่ล่ะแคทหันมาดู หวัดดีกล้องดู
โอ้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
<laughs>
หืมมันเหลี่ยมตาไอ้หนุ่ม
มาหาตากหอยครับเมนูอีสาน อร่อยรับรองว่าอร่อยแน่นอนพี่น้องนะครับติดตามกันรับชมติดตามกันครับว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่หมาน มาตากหอยครับพี่น้อง
โอ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มหอยปัง
นี่ครับ อันนี้เป็นลำห้วยสาธารณะครับพุ่นนะพี่น้อง ไอ้แคทหากินที่นู่นพี่น้อง ตากหอยตามตะฟังห้วยเฮานี่ครับห้วยหนองสาธารณะบ้านเฮานี่ล่ะอุ้ยไอ้แคทมาเอาพี่นะ ได้เห็นสองหมากสามหมากอยู่เนี่ย ของเสียบอีสานเฮาตัวเนี่ยพุ่นน่ะหน่วยหนึงลองลองอยู่พุ่นน่ะ
เอาไอ้หนุ่มตักตัวนั้นเดี๋ยวอันเจียวตัวนี้
เดี๋ยวเด้อ
มันสิจมพร้อมกันนี่
อืม ได้ละ
ได้แล้วได้แล้วเอา อุ้ย บ่ได้
หือ
กิ่งโคโลลงได้แต่หอยหน่อย
โอ้ยคือได้แต่หอยน้อยหน่วยใหญ่มันไหม
มันกิ่งลงแล้ว
โอ้จะได้วัตถุดิบหลายบ่เนาะพี่น้อง นี่ครับเริ่มตักเอาเอาแต่พอกินนะครับ ครับพี่น้องมื้อนี้กะ สมมาภาคควรแล้วครับมื้อนี้หลายละได้ถาดหนึงละ หอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่กับหอยจูบน้อยยันเนาะหอยขมน่ะ หอยขมกับหอยปังครับนี่
อืม
เตรียมถุงเลยพี่น้อง อีสานบ้านเฮาบ่อึดแนวกินครับ นี่
ปอ
รุ่นไส้ไส้ขนาดกำลังพอดีพี่น้อง ไปบัดนี้ครั้งเฮาสิได้ขังไปแน่นอนแค่เนาะ ขังไว้จัก นี่ครับใส่ขนาดกำลังพอดีครับ แบบตามันบ่ใหญ่จนเกินไปแต่ว่าหัวมันเต็มนี่พี่น้อง นี่หอยรุ่นหัวเต็มดีครับ ไปไปติดตามกลางเวียงกลางเว้นกันพี่น้องบัดนี้สิไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดครับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแล้วก็ เอาลง คนใส่กันน้อยกันเนาะ ไปครับ ครับบัดนี้ก็ผ่านไป ในสองคืนละ ไปพี่น้องมาเฮ็ดกินตัวเฮาบัดนี้ นะครับ ดังไฟ สิต้มพี่น้องสิต้มครับต้มลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเท่านี้ละ เบิ่งไอ้แคทกำลังล้างหอยครับพี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ล้างหอยอย่างชำนาญครับได้สองคืนแล้วพี่น้องค้างไว้ครับ
ระวังมันบาด
ระวังมันบาดมือเด้อ ล้างพ่ออันนั้นจักหน่อยนี่นะครับ พ่อให้มันรู้สึกว่ามันสะอาดจักหน่อยนะเราก็สิเอาไปต้มคือเก่า
มัน
นะครับ
มันสดใสอยู่แล้ว
มันขี้ออกไปแล้วได้เนาะหอยเนาะ
โอ้ยเรียบร้อย
สองคืนละ กำลังล้างอย่างพิถีพิถันพิถีพิถัน
ว่าใสปิ้งเลย
<laughs> ครับก็ได้สมมาพาควรพี่น้อง
พากันมาดำหน้าพี่น้องเอ้ยหิวเขาเขาสวย
หลายเติบครับ พากันมาดำหน้าครับ
ตามภาษาวิถีชาวบ้านเท่านี้แหละ <laughs> เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งให้หน้าไอ้หนุ่มโคกลาน
แห้งดีพี่น้อง ได้สูบน้ำใส่ครับ
ไอ้หนุ่มโคกลานมาดำหน้าซอยผู้สาวบ่นี่
ว่าละมาดำหน้าเจ้าของนี่นะ
เตี้ยว่าผู้สาวไปอัน เฮ็ดงานฟาร์มหมู
ผู้สาวเป็นงานฟาร์ม อันได้แคทครับเรื่องหอยนี่แคทซ้ำนั่นครับล่างย่างเกี้ยงเลยครับ
โอ้
ติดตามพี่น้อง
เนาะ
ครับบ้านนี้ก็ตามน้ำจิ้มพี่น้องบ้านนี้ กับบ่ซีฟู้ดปานใดดอกน้ำจิ้มสไตล์ไอ้แคทครับ
สไตล์บ้านๆ
สไตล์บ้านๆครับ
เอาเลยครับ โอ้ฟงดงดงแท้เนาะ
สากก็ไม่ไหมพี่น้องตัดไม้นะครับ
ลืมสาก
ลืมสากครับ ครับอันอันนี้ก็หอยเฮา วัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็นหอย โอ้ยแสงแดดมันแห้งโพดมันนั่น นั่นมันตัดจั่ว มีหยังเดียใส่หยังเดียเนี่ย
กระเทียม
กระเทียม กีบหนึ่งครับ ใส่กระเทียมลงไป
กระเทียมแล้วก็น้ำตาล ปิดปิด
น้ำตาลปี๊บครับ ก็ตามน้ำจิ้มทั่วไปพี่น้อง บรรยากาศครับอันนี้ทุ่งไร่ทุ่งนานี่อันนี้คู่สาพี่น้อง
มาดับหน้าพี่น้องเอ้ย
กินนี่คู่สามาดำหน้าครับ ครับ อันนี้ก็ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับแล้งพี่น้อง ฝนถิ่มช่วงครับเป็นเดือนละ บรรยา
ตามด้วย
บรรยากาศวิวดีๆ ยังอีก
มะเขือ
แดดแห้งเลย
มะเขือนะโมตัสสะ
โอ้ มะเขือเทศ หั่นลงครับ แล้วก็สิเอามาคนใส่กันแม่นปะ
ใช่เอามามนุษย์ใส่กันเลย
อืม ครับสไตล์ไอ้แคทโคกลานครับ
<laughs> มะนาว
ครับ มะนาว มื้อนี้บ่ได้อันนั่นพี่น้องบ่ได้เอาน้ำมะขามเปียกมานำครับ บ่ได้บักขามเปียกมาเฮ็ดน้ำมะขามเปียกนำ มีแต่บักนาวครับนี่ครับกระเทียมดอง
โอ้แสบมือ <laughs> มาดำหน้าพี่น้องเอ้ยตาม นั่น
กินข้าวสวยซุ่มกันพี่น้อง
ว้าบน้ำปลาร้า
น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าครับ ลงไปพอประมาณครับ
น้ำปลาร้าตาไอ้หนุ่มโคกลาน
<laughs> สิเฮ็ดปลาแดกขายเขาประมาณนี้ <laughs> ครับ อันนี้
น้ำปลา
อันน้ำปลาครับ
ฟิชวัต <laughs> ฟิชวัต
โอ้ยกะสิเป็นสีสั้นๆได้เด้อจักหน่อยเด้อเด้อพี่น้องมันหิวข้าวครับมันสิบ่ายโมงแล้วเนี่ย
บ่ายโมงแล้ว
ไอ้หนุ่มโคกลานเคยกินตั้งแต่ข้าวเที่ยงพี่น้อง
มาฮอดสวยมาดำหน้าเนาะ
นี่ก็บ่ายโมงแล้ว สูบน้ำครับสูบน้ำสาขึ้นไปดำนี่แหละ นี่กระเทียมดองครับนี่ใส่ลงไป นะครับ ทุกอย่างไปค้อนอยู่ในโคกหมดเลยครับ กองกันเอเล่ครับ เอาหมดแป้ง
แย่งมาก
แป้งนัวบ่ <laughs> ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบ่โอ้
ใส่ได้ดอก
อืม ใส่หลายขนโลนเบิด <laughs> ครับบรรยากาศพี่น้องครับ ทงไฮทงหน้าครับ ไอ้หนุ่มโคกลานก็ไม่ได้ตัดหญ้าพี่น้องคันแท้หูหก เป็นได้รสชาติ เค็มเผ็ดส้มเปรี้ยว
มาครับพี่น้องบาทนี้ ปาตาทองห้อง <laughs>
ท้องห่วงหิวเขาห่วงโจกๆแล้วพี่น้อง
เอา
ครับ ตักแดงๆพี่น้องคนให้เข้ากันครับ
ว้าวให้มันเข้าไปทั้งในตัว
ลาด
บักหอย
งานครับ
บักหอยเลียโอ้บ่แม่น
หอยเชอรี่ หอยเชอรี่หอยขมครับนี่ พี่น้องเป็นตาแซ่บคัก มาพี่น้องบานนี้มา มากินข้าวสวยซุ่มกันครับ
อด อดใจไม่ไหว
อืม แซ่บๆพี่น้องบานนี้ถาดบักใหญ่นะครับ มาครับพี่น้องบานนี้ เรียบร้อยแล้วครับนี่
ตามไปกิน <laughs> มาพี่น้อง
หอยครับนี่ มาครับ
เอาแล้วเด้อไอ้หนุ่ม
แซ่บๆน้ำกันข้าวสวย
คอยเอาก้อนแล้วเด้อ
มา
แท่งหอย แทงหอยแล้วก็กินหอย อ
อืมื
ม
รสชาติเป็นไง
อืม อืม
อืม
ต้องอย่างนี้สิ
ยำกรุบๆเลยครับ หอยเชอรี่บ้านเท่านี้ละ
นี่นี่น้ำมันอยู่ข้างในนี่น้ำ
อืม อืม
<laughs> โอ้มันนัว
อืม
นัว
รสชาติดีเลยพี่น้อง
อืม
สิกินหอยก็ต้องอย่าลืมเด้อพี่น้องนี่
แต่ว่าหอยหอยเชอรี่เอาตาจิ้มขึ้นมาเถอะ
เก็บไม้ไว้ได้กินน้ำ
บีตาออกครับ
ครับ สิมีตาเนาะ
จิ้มน้ำจิ้มทั้งนั้น อืม
นี่พี่น้อง นี่ เอาตามันทิ่มครับแล้วมันจะเป็นจังสีพี่น้องนี่ มันจะเป็นโกนๆเดี๋ยวเอาหัวมันทิ่มมันนะ
โอ้แซ่บจนลืมเบ้า <laughs> อื
มาพี่น้อง
ม
จิ้มน้ำจิ้มครับ
อืมยำพวดพวด
อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง นะครับผักหนาม
โอ้ย
นี่ผักหนามกินน้ำ
คุณลุงกินหนาม <laughs>
อืม อืมรสชาติแซ่บ
อืม
จิ้มมันอันได้แค่แก่แล้วก็มีพี่น้อง นะครับ อืมอยากได้ผักหน้านี่ไหม อยากได้ปะบ่ออก
บีบบีบหวดล้างงวดแล้วก็กัดกินเลย
บ่หวดพี่น้อง
โอ้ย
นะครับ
เอา
เรียกจ้าสะใจ
สุดยอด
อืม เมื่อรู้เนี่ยผ่านพี่น้องแซ่บอีหลี
สุดยอด
แซ่บครับแซ่บ
อืม
อืมกินกับเปียกบักหน้าบ่ขมเลยไหม
แม่นบ่
อืมสมปลาไหลพอดีเลย รสชาติเนี่ย
เสียบ
อืมพี่น้อง เดี๋ยวครับ หน่วยบักใหญ่เลย <laughs> อ้ายกับน้องญาติกันกิน
โอ้น้ำก็นัวพอน้ำ เออคนสดกินน้ำในอันนี้เนาะ
หอยตัก
อืมแม่น
อืม รสชาติโอ้กินขาดพี่น้อง แซ่บคัก
ไปอายเพิ่น
นี่นะครับ ของแซ่บอีสาน
เอาละติ
กินโซ่พี่โซ่น้องกัน
สิมาสวาปาม โอ้ยเอาแท้เด้อบัดเนี่ย
ฮะแม่แม่กินแม่
<laughs>
กินแซ่บๆพี่ให้น้องมึงด้วยเนี่ย นี่ครับของแซ่บอีสานครับ
เอาแท้เด้อบัดเนี่ย อืม
ไอ้ลุงโคกลานเนี่ยใส่เปียบักนาวเลยพี่น้องใส่บักนาวสมๆครับ
จับมา อืม
อืม มีส้มแซ่บ อันนี้บักแข้งครับ บักแข้ง จีไฟพี่น้องแซ่บ
โอ้ยแสบปาก
อืมครับ นี่หอยขม ครับหอยขม หอยขมบ้านเฮานี่แหละ เอ้าป่นบ่ออกครับ อืม หอยขมก็แซ่บ
อืม
แต่ว่าขังเด้อพี่น้องเด้อขังไว้ ขังไว้ครับจักสองคืน ให้มันทำความสะอาดในทั้งในมันซะก่อน แล้วเราก็เอามากิน จังสันเด้อพี่น้องเด้อก็อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คือเก่าล่ะครับเป็นกำลังใจให้หนุ่มโคกลานครับ คลิปคลิปหน้าเมนูพิสดารพี่น้องติดตามถ้าเบิ่งเลยครับ เมนูนี้ให้ว่าปูทะเลอายเนาะ
แม่น เฮาเฮา
ก็แง่ๆออกมาว่าเป็นเมนูของปูแหละแต่ว่า
เฮาครับเป็นปูบ้านๆเฮาแต่ว่าหังสุดยอด
เออ แม่นเป็นปูบ้านเฮาแต่ว่าสุดยอดครับ
สุดยอดจังซี่ล่ะพี่น้อง
เมนูพิสดาร
บ่แพ้บักหอยเลยขั้นขั้นเฮ็ดสูตรนี่ไปเฮา
นะ
ครับผม
มานี่กติกาปลาพี่ล่าน้องแล้วครับบาทนี่เดี๋ยว ใส่ผักน้ำจากตัว
ครับผม
เอาละกราบลาพี่ลาน้องแล้วครับ เมื่อนี้ก็สวัส